โอเค ล่าสุดฮะอันนี้คือโค้ชกาวอีกคนหนึ่งนะฮะหนึ่งในคือมันเป็นสีสันนะผมว่านะครับคุณโรเบิร์ต เอฟ เคนเนดีนะหลานของจอห์น เอฟ เคนเนดีที่เป็นประธานาธิบดีอดีตประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเนี่ย ก็ออกมาหาเสียงนะครับบอกเลือกผมเถอะนี่ขนาดนั้นเลยนะ เลือกผมเถอะ หากผมได้เป็นประธานาธิบดีพวกคุณจำคำผมไปเลยนะ <laughs> ขนาดนั้นเลยนะ US ดอลลาร์ จะถูก back ด้วย Bitcoin เอากับเขาสินะฮะคือ โคตร สุดโต่งมากนะ ถ้าให้ผมเป็นประธานาธิบดีอเมริกา ผมไม่มีละ back ด้วยธงทองเนี่ยไม่เอา US ดอลลาร์ back มันด้วย Bitcoin ไปเลยแล้วกันนะนี่คือเอลซัลวาดอร์2ใช่ไหม แล้ว โอ้โหอันนี้คิดภาพเล่นๆนะมันเลยนะถ้า US ดอลลาร์ back ด้วย Bitcoin เนี่ยหนึ่งคือ Bitcoin พุ่งชิบหายนะครับสองคือ US ดอลลาร์มันถูก reference อ่ะมันถูกใช้โดย เป็นสกุลเงินกลางที่โอ้ทั่วโลกใช้อ่ะ คือทุกคนวิ่งหา Bitcoin แน่นอนอ่ะ <laughs> คือมา back ด้วย Bitcoin อ่ะนะแล้วก็ คือคิดดูเดี๋ยวเราต้องซื้อของต่างประเทศหรือโอนเงินชำระเงินต่างประเทศทุกประเทศอ่ะด้วยดอลลาร์เนี่ยแม่งคือมี Bitcoin อยู่ข้างหลังกันหมดเลยนะครับเรียกว่าโอ้โห สุดยอดมากนะ <laughs> ถ้าทำอย่างนั้นนะอันนี้ก็คือแบบนโยบายแกมาจัดเต็มมากเลยนะดอลลาร์นะครับ to be backed by Bitcoin if elected จำคำพูดผมไว้นะครับ ถ้าผมเป็นประธานาธิบดี นะโรเบิร์ต เอฟ เคนเนดีนะจำไว้นะจูเนียร์ จะ back ดอลลาร์ด้วย Bitcoin นะมันสุดเอากันดิเอาให้มันสุดกันไปเลยนะฮะสำหรับคุณโรเบิร์ต เอฟ เคนเนดีนะแกชอบ Bitcoin มากๆเลยนะขนาดนั้น อ่ะพาไปดูที่กลต.สหรัฐนิดหนึ่งนะครับ อ๋อขอบคุณคุณพี่บ้านสวน สุญญตาด้วยนะครับขอบคุณนะครับสำหรับ Super Chat นะ <laughs> คือถ้าเกิด US ดอลลาร์ไม่ back ด้วย Bitcoin นะอันนี้พูดเล่นนะไอ้ที่แคทตี้วูดทายไว้เนี่ย ยังน้อยไปนะ <laughs> ยังน้อยไป ยังน้อยไปคิดดูดิ เงินทั้งโลกอะเงินทั้งโลกที่เวียนกันทั้งโลกด้วย US ดอลลาร์แม่งถูก back ด้วย Bitcoin แค่21ล้านเหรียญนะ แล้วคิดดู Bitcoin หนึ่งมันจะต้องมูลค่าเท่าไหร่ฮะเพื่อให้มัน cover มูลค่าทั้งโลกนะฮะคือกาวอิบอายเลยนะฮะอย่างนั้นเลยนะครับมันต้องแทนด้วยตัว trillion trillion ดอลลาร์เนี่ยมัน สงสัยไอ้ที่แกที่วูดกาวไว้นะมันยังไม่พอด้วยซ้ำนะครับถ้ามันโดน back ด้วย US ดอลลาร์จริงๆนะ อ่ะดูกันต่อไปครับ สถานการณ์ล่าสุดนะอัปเดตที่กลต.สหรัฐนิดหนึ่งนะครับอันนี้ก็เพิ่งเกิดขึ้นมาเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี่เองนะสักประมาณตอนตี 5นะครับอ่ะผมก็อัปเดตเพื่อนๆฟังไปเลยแล้วกันนะฮะ กลต.สหรัฐครับเริ่มมีการลงทะเบียนละนะฮะ8ตัว 8 ETF นะครับ คือ process มันเยอะเพื่อนๆเข้าใจก่อนนะครับว่า ไอ้สัปดาห์ที่แล้วคราวที่แล้วเขายังไม่ลงทะเบียนหรอเปล่าคราวที่แล้วแค่ acknowledge รับไว้พิจารณา แต่ว่ายังไม่ได้พิจารณา เมื่อวานเนี่ยมีการเริ่มพิจารณา พอพิจารณาเสร็จก็ลงทะเบียนแล้วนะครับงั้นตอนนี้ Federal Register เรียบร้อยนะเข้าสู่กระบวนการการลงทะเบียน พิจารณาแล้วเราก็ลงทะเบียนแล้วเราก็จะเข้าสู่กระบวนการการตัดสินกันอีกที ซึ่งการพิจารณาใช้เวลายาวนิดนึงนะครับ แต่ว่า ไม่มีแอปพลิเคชันหรือใบสมัครไหนไม่ได้รับการ ไม่ลงทะเบียนนะ สุดท้ายทุกๆ คนได้เข้าลงทะเบียนหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันที่มาจาก BlackRock นะก็คือ 8 เจ้าดังอ่ะได้หมดเลยนะครับ BlackRock Fidelity นะทุกคนอ่ะไอ้ Wisdom Tree ที่เคยอ่านกันเนี่ยนะครับ VanEck นะฮะ Invesco นะครับ ProShare นะครับ คือได้หมดเลยนะทุกคนเนี่ย Bitwise ก็ได้นะครับ 8 แอปพลิเคชันครับเมื่อวานถูกลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วก็ นับไปเลยครับยาวๆ 21 วัน ก็จะมีการประกาศออกมานะฮะก็มีการพูดกันนะว่านี่คือจุดที่ใกล้เคียงที่สุดของการจะมี the first นะ the first spot Bitcoin ETF in สหรัฐอเมริกานะครับอันนี้คือน่าสนใจนะ หลายคนบอกว่าทำไมมันต้องไปสนใจ USA มากมายอาจารย์ เพราะว่าที่ยุโรปเองเขาก็มี Bitcoin ETF แล้ว แล้วก็ที่ ตัวออสเตรเลียก็มี Bitcoin ETF ยื่นเข้าไปแล้วด้วย แล้วถ้ายุโรปผ่านแล้วก็ ทาง เขาเรียกอะไรทางออสเตรเลียผ่านเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องพึ่งพาอเมริกาหรือเปล่านะก็นี่ก็มี ETF ประเทศอื่นแล้ว ผมมองอีกแบบนะผมมองว่า ETF ที่อเมริกาเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะเพราะว่าตลาด ETF เนี่ย ธีมแต่ละประเทศมันต่างกันนะ ETF ที่อเมริกา ETF ที่ยุโรป ETF ที่ตัวออสเตรเลียเนี่ยมันมีธีมที่มันไม่เหมือนกันอยู่นะครับธีมของฝั่งอเมริกาเนี่ยมันเน้นเรื่องของ customer protection เยอะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการผ่าน ร่าง ETF ได้ที่อเมริกาเนี่ยมันจึงมีความสำคัญกับ adoption โคตรๆนะครับมันจะไม่เหมือนกับ ETF ที่ ยุโรปหรือว่าที่ออสเตรเลียต่อให้ผ่านมันก็อาจจะงั้นๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้เป็นที่จับตา เพราะถ้ามันผ่านที่อเมริกาจริงๆเนี่ยมันคือ Fund Manager ระดับ top ของโลกเนี่ยระดับตัวพ่อเนี่ยที่มี ETF มากที่สุดในโลกอย่าง BlackRock เนี่ย คือใส่แน่นะแล้ว demand เนี่ยมันเห็นชัดเจนนะในฝั่งของ future เนี่ย ก็เปิดมาประมาณ 2 ปีเนี่ยก็ต้องบอกว่า Spot Bitcoin ไม่ใช่ Spot นะ Future Bitcoin ETF เนี่ยประสบความสำเร็จนะแสดงว่านักลงทุนสถาบันนิยมนะไม่ใช่ว่าไม่นิยมมันมี demand ตรงนี้ส่วนหนึ่งอยู่ เยอะเปล่าไม่รู้นะแต่ว่ามันมีvolume พร้อมจะเทเข้ามาอยู่ ถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะต้องมีแท่งเขียวเกิดขึ้นใน Bitcoin แน่นอนนะครับแต่ว่าณตอนนั้นต้องไปดูนะว่า Bitcoin อยู่ที่ไหน ซึ่งจุดนี้หลายคนก็ประเมินว่ามันใกล้เคียงมาก ๆ เลยนะครับสำหรับการจะมี Spot Bitcoin ETF ตัวแรกในอเมริกานะฮะไม่รู้กล่าวไปหรือเปล่านะแต่เดี๋ยวจะพูดข้อ concern นะฮะอันนี้คือข้อ อาจจะมองบวกก่อนนะเดี๋ยวฝั่งที่ผมยังเป็นห่วงเนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะด้วยเหตุผลบางอย่างที่ยังแอบเป็นห่วงอยู่นิดนึง อันนี้คือคุณริชชี่ตอเรสนะฮะมาดูนิดนึงนะคุณริชชี่ตอเรสที่เขียนจดหมายเปิดผนึกและค่อนข้างจะโจมตี คุณแกรี่เกนสเลอร์หนักเมื่อวานนะฮะโอ้ด่าเรียกว่าหนักเลยนะว่ามาทำอะไรเป็นตัวถ่วงนะมีก็เหมือนไม่มีแล้วการ regulate แบบโง่ๆนะแบบนี้ทำให้มีผลเสียกับคริปโตเคอเรนซีกับวงการบล็อกเชนซะมากกว่านะครับ เรียกว่าคุณหยุดการกระทำแบบนี้เถอะนะคุณแกรี่นะลองฟังบาง
Well, it has multiple meanings, but here's one. A regulator like the SEC, which has immense power, should strive to be merit neutral, right? The proper role of a regulator is not to decide the merits of blockchain technology. That judgment should be left to the market.
การตัดสิน
The role of a regulator
การกระทำนะการ judgment ของไอ้แกของกลตสหรัฐเนี่ยมันต้องออกไปเลยนะไอ้แบบเนี้ยมันไม่ถูกต้องนะมันเรียกว่ามันมา limit ตัว
should be to protect investors and consumers. And in my opinion, what we've
มันไม่ได้มา protect investor consumer อะไรอย่างนั้นเลยนะ
seen from Mr. Gensler is not regulation.
สิ่งที่ผมดูประโยคดีเด่นของเขานะสิ่งที่ผมเห็นสำหรับคุณแกรี่เกนสเลอร์นะมันไม่ใช่การ regulate เลยมันไม่ใช่เข้ามามันไม่ใช่การสำหรับผมคือมันไม่ได้เรียกการกำกับดูแล
It's the weaponization of the SEC
<laughs> It's a weaponization มันคือการติดอาวุธชัดๆนะแล้วก็ทำร้ายคริปโตคือถ้าเปรียบเทียบคือมันอันนี้มันไม่ได้เป็นการปกป้องผู้บริโภคอย่างที่เขาพูดกันนะฮะแล้วมันไม่ได้เป็นการกำกับดูแลมันคือการติดอาวุธแล้วยิงถล่มอย่างเดียวเลย <laughs> weaponization <laughs> ยิงถล่มคริปโตมากกว่าการกำกับดูแล
against the crypto industry, which he considers useless and which he politically disfavors.
against the crypto industry
And that
โอ้โหหนักเหมือนกันนะครับบอกว่ามันคือการ weaponization นะครับการยิงถล่มใส่คริปโตแล้วก็ useless นะมองว่านี่คือการกระทำที่ไร้ค่านะฮะแบบว่าไม่มีประโยชน์อะทำเพื่อนะฮะ
to me is an abuse of power. That's a politicizing
นี่คือการใช้
of
อำนาจที่ผิดทางเลยนะ
the SEC and the failure to create a workable registration process
แล้วก็เป็นความล้มเหลวอย่างสุดที่สุดนะครับของกลตสหรัฐที่พยายามจะ register ทุกคนนะ
for crypto companies that are striving to be compliant. Again, that to me is an example of politicizing the agency.
ก็ค่อนข้างตรงไปตรงมาแล้วก็ด่าเจ็บอยู่เหมือนกันนะครับบอกว่าที่ผ่านมาไม่ได้เรื่องเลยนะฮะ <laughs> มันไม่ใช่การ regulate มันคือการ weaponization นะครับ against crypto ประมาณนี้อ่ะโอเคก็จัดหนักนะครับแล้วก็เมื่อคืนนะครับตอนประมาณสัก 1:30 นะคุณแกรี่เกนสเลอร์มีโอกาสเดินทางไป testify ที่ Capitol Hill อีกแล้วนะฮะคราวที่แล้วก็โดนถามเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรดีคริปโตนะฮะ Ethereum เป็น security หรือเปล่านะฮะเมื่อคืน 1:30 นี่เพิ่งเกิดขึ้นมาไม่กี่ชั่วโมงนะก่อนหน้านี้เนี่ยตอนนี้ประมาณ 8 โมงเรามารายงานกันก่อนนะฮะก็ มีการทวิตนะบอกว่าผมกำลังเดินทางไปนะครับไป Capitol Hill เพื่อไป testify นะครับแล้วเดี๋ยวไปดูบางช่วงบางตอนแล้วกันตัดมานะไม่ได้ทั้งหมดนะครับ แกพูดอะไรในนั้นบ้างนะครับลองดูนะครับ SEC Gary Gensler นะครับบอกเหมือนเดิมครับบอกว่า cryptocurrency is fraud นะฮะ scams and abuse นะฮะเหมือนเดิมเลยก็คือสงสัยจะเกลียดคริปโตมากนะครับอ่ะลองดูบางช่วงบางตอนการพูดของแกเมื่อคืนนะฮะ
Technology is also rapidly transforming our markets and business models, whether it's electronic trading, the cloud, artificial intelligence, of course, predictive data analytics. And the chair also mentioned things about the, what I would call, not your words, the Wild West of the crypto markets, rife
ก็บอกว่าเทคโนโลยีนะมันก็เข้ามาเปลี่ยนแปลงทุกอย่างทำให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นบล็อกเชนต่างๆนั่นแหละแล้วก็รวมถึงตัวคริปโตเคอเรนซีด้วยที่เกิดขึ้นนะฮะ
with non-compliance where investors have put hard-earned assets at risk in a highly speculative asset class. Such growth and rapid change also means more possibility for wrongdoing as the
ชัดเจนเห็นไหม for wrongdoing นะครับก็บอกเลยนะครับว่า cryptocurrency นะครับ ก็คือกิจกรรมที่มันไม่มีการเขาเรียกว่าเขาใช้ว่า non compliant ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายนะครับ compliant to the law ก็คือปฏิบัติตามกฎหมายถือว่า non compliant ก็คือ crypto industry เนี่ยเป็นอุตสาหกรรมนะหรืออุตสาหกรรมคริปโตเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่ไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย อันนี้คือพูดโคตรชัดเลยนะครับ แล้วก็เทรนด์เนี่ยโตขึ้นอย่างรวดเร็วนะ rapidly growth เนี่ยไอ้ such a trend เนี่ยไอ้เทรนด์แบบนี้เนี่ย ผมมองว่ามันเป็น possible for wrongdoing การไป wrongdoing อ่ะก็คือการกระทำที่ผิดนะครับ ผิดชัดเจนนะฟังตรงนี้อีกทีหนึ่ง
Highly speculative asset class.
Highly speculative asset class
Such growth and rapid change also means more possibility for wrongdoing. As the cop on the beat, we must be able to meet the match of bad actors.
wrongdoing
Thus, it takes time, and it makes sense for the SEC to grow along with the expansion. Again, we're just about the size we were 7 years ago. Technology is also rapidly
โอเค สิ่งที่ผม หยิบมาให้เพื่อนๆดูวันนี้เนี่ย ไม่ใช่อะไรมากมายกับคำพูดของแกรี่ เกนสเลอร์แต่ผมมองลึกขึ้นไปกับไทม์ไลน์ที่เรามีอยู่ตอนนี้นะครับ คุณคิดว่าการที่เขาไป testify ที่ Capitol Hill ด้วยอากัปกิริยาแบบนี้ การพูดถึงคริปโตแบบเนี้ย คุณคิดว่าอันนี้ส่วนตัวถามเล่นๆนะ คุณคิดว่า Spot Bitcoin ETF จะผ่านไหม <laughs> ส่วนตัวคิดว่า นี่แกไม่ได้ลดความร้อนแรงลงนะ และแกก็ดูเหมือนแกยังมั่นใจเหมือนเดิม แล้วแกก็ยังมองว่ามันไม่ compliant to the law มันไม่ปฏิบัติตามกฎหมายนะ Crypto Industry เนี่ยเป็น fraud เป็น scam อยู่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยประโยคเหล่านี้มันฟ้องถึง ทิศทางที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตนะฮะ ผมมองว่าเผลอๆไอ้ก่อน 21 วันเนี่ยแกรี่จะมีเซอร์ไพรส์อะไรอีกนะฮะ ก็ชอบทำอะไรแปลกๆเลยเป็นที่สนใจนะครับ ซึ่งดูท่าทางแบบนี้เนี่ย น่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะ ใครที่คิดว่า ETF ผ่านง่ายๆนะเมื่อกี้เราพูดมาทั้งหมดนะว่าเรามีความใกล้เคียงก็จริงนะฮะ เมื่อกี้พูดข้อดีไปหมดแล้วถ้ามันผ่านมันจะเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากนะถ้าเมื่อกี้เราคุยแล้วเรื่องของ ETF นะครับแต่เนี่ยที่ผมบอกว่าผมยังแบบเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะคือเรื่องนี้นะฮะท่าทีของคุณแกรี่อ่ะ มัน ไม่รู้อะเพื่อนๆว่าไงมันดีนักเนี่ย <laughs> ยังมองเรื่องของ Exchange ไม่ปฏิบัติตามกฎอยู่เลยอ่ะ แล้ว Coinbase มันดันเป็น surveillance partner กับไอ้ ETF ด้วยนะถูกระบุที่ Coinbase ซึ่ง Coinbase ยังเคลียร์ตัวเองไม่จบ ในมุมของคุณแกรี่ ผมก็เลยมองว่าเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเหนื่อยนะใครจะคิดยังไงก็แล้วแต่นะลอง แสดงความเห็นมาแล้วกันแต่สำหรับผมท่าทีนี้เนี่ย น่าสนใจ <laughs> น่าสนใจเพื่อนๆคิดยังไงคิดว่ามันผ่านไหมนะหรือว่าไม่ผ่าน